อยู่แน่นเลยตัวนี้แน่น แน่นครับแน่นโอ้โห มาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับ สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านวันนี้ผมนาเล็กช่องเอเดนฟิชชิ่งผูกเบ็ดตกปลานะครับจะพานานามาตกปลาหมอนะครับแล้วก็ อยากจะตกปลานิลด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะมีปลานิลไหมนะครับ พอดีเหยื่อมันเหลืออยู่แค่นี้นะครับก็จะมาใช้เหยื่อให้หมดนะครับจากคลิปก่อนนะครับผมไปตกอยู่ที่นู่นนะครับแล้วก็ เหยื่อตัวนี้นะครับจะใช้ให้หมดนะครับกับ เหยื่ออ่อยก็เหลืออยู่1ปั้นนะครับ สำหรับคลิปวิธีการหมักเหยื่อนี้ผมทำไว้แล้วนะครับแล้วก็เหยื่อนี้ด้วยเหมือนกันนะครับก็ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ปัก ลิงก์ไว้ ใต้ข้อความคลิปนี้นะครับ ทีนี้มาลองชิมเดี๋ยวนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับปลายคันผม ก็จะอ่อยเหยื่อลง ประมาณนี้นะครับ กล้องมานะครับ ก็ นะครับผมก็จะตั้งไว้ตรงนี้นะครับ ก็มารอลุ้นกันนะครับคันก็ อยู่คันเดิมนะครับวันนี้ผมพ่นสีมานะครับเพื่อเราจะดูง่ายนะครับ สำหรับหมายที่มาวันนี้นะครับ ตรงนั้นนะครับเป็นสุวินทวงศ์ซอย13นะครับวิ่งมาแล้วเจอสะพานข้ามคลองแล้วก็จะมีทางเข้ามาตรงนี้นะครับ เป็นหมายที่ผมเคยมาตกแล้วนะครับ แต่ไม่ใช่หมายนี้นะครับผมเคยไปตกข้างในนู่นนะครับ แต่บังเอิญว่าวันนี้เหยื่อมันเหลือนะครับเหลือจากหมายนู้นนะครับ ก็ บ่าย 3 โมงแล้วครับตอนนี้ก็ มาใช้เหยื่อให้หมดนะครับ เหมือนเดิมนะครับเราก็ ใช้เหยื่อมันหมูของเรา ตรงนี้นะครับ เป็นเหยื่อมันหมูของเรานะครับ แล้วก็ คือผมจะลงถึงหน้าดินเลยนะครับอันนี้ตะกั่วผมนะครับ ก็จะใช้ ตรงนี้นะครับบีบ แบบนี้นะครับผม โอเค ถอนทุ่น มาแล้วครับ แต้มแรก ตัวไม่ใหญ่ครับตัวเล็ก เก็บไว้ก่อน แต้มแรก ลงไปก็ยกทุ่นเลยครับ อยู่ ใสสวยครับ เริ่มไซส์ใหญ่กว่าไซส์แรกแล้วนะครับ มาลุ้นกันต่อไป อยู่ ใช้ไม่ใหญ่ครับวันนี้ ไซส์กลางๆ ไม่เหมือนวันนั้น เนี่ยครับเหมือนเดิม คือเหยื่อล่อนะเหยื่อดูด เหยื่อมีน้อยนะครับก็ใส่น้อย จริงๆแล้วที่ผมตกให้มันลงหน้าดินนะครับผมหวังตัวใหญ่นี่ครับกดลงไป อยู่ ใสสวย ใสเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ลองไกลๆดูสิ ตอกแล้วตอก โอ้โห กดมิดขนาดนี้ ปาล์มเริ่มระแวงแล้วนะครับเราจะต้องแบบ ไม่วาดง่ายเหมือน ครั้งก่อนแล้วนะครับ คือเราต้องให้จมให้ลากเลยนะครับ มาดูว่าเวลาเราวัดปลาระแวง นะครับ จะเป็นยังไงเนี่ยครับ เนี่ยกินแล้วนะครับนี่กินแล้ว มันยกทุ่นแล้วนะครับ เนี่ยยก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  เราก็ปล่อยไปปล่อยไปแล้วก็จับไว้นะครับ จับไว้ พวกปลานิลปลาอะไรเหมือนกันนะครับเวลาเราแวง นะครับปล่อย ปล่อย กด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  เห็นไหมครับ อยู่ นี่ครับ ไซส์ใหญ่เลย นี่ มาแล้วครับไซส์ใหญ่เริ่มมา ยกทุ่นนอนเลย กด อยู่แน่นเลยตัวนี้แน่น แน่นครับแน่นโอ้โห โอ้โหครับ เล่งเลยตัวนี้ โอ้โห มันใหญ่เกินแล้วตัวนี้อ่ะ โอ้ดูครับ ตัวนี้ใหญ่มากๆ ดูครับเต็มกำมือ อยู่ อุ้ยใสสวยนี่ไงใหญ่มาอีกแล้วครับ ออกแล้ว อยู่ มันยกทุ่นมาเริ่มอุ้ยหลุด น่าจะได้ครับตัวใหญ่มาก วิธีการก็เหมือนเดิมนะครับเราก็จะใส่ เหยื่อมันหมูนี้แล้วก็ตรงนี้ใส่ตรงโคนเบ็ดนะครับ อันนี้สำหรับนานามือใหม่นะครับที่ยังไม่เข้าใจวิธีการตกปลาหมอ แบบที่ผมตกนะครับ ก็คือปลาหมอปลานิลก็ตกแบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้านานาจะใส่เป็นเหยื่อกุ้งเหยื่ออะไรก็ใส่แบบนี้นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ เวลาปลาดูดมันก็จะดูดตัวนี้ไป นะครับ ดูแน่นๆมันคืออะไร มาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับ ตัวดีโอ้โหโอ้โห ดู ดูมันครับดูมัน ดูครับ เร่งเท่ง อย่างเดียวคือช็อกเกอร์นี่แหละครับเข้ามากวน คนที่เขาทำเป็นก็ทำอร่อยนะครับผัดกะเพราทำอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าของผมทำไม่เป็น ผมก็จะ กำจัดโดยการเอาไปวางไว้บนบก มาลุ้นกันต่อครับ ไม่รู้ว่าปลาจะเงียบหายไปหรือเปล่านะครับช็อกเกอร์มันเข้าเมื่อกี้ อยู่ สายใหญ่ครับ เริ่มแล้วครับ กดแล้วกดแล้ว อุ้ย ไม่อยู่ไม่อยู่ ติดแล้วเมื่อกี้หนักเลย <laughs> หนักๆก็ยังเสียวๆอยู่นะครับหนักๆเสียวช็อกเกอร์ อุ้ยหลุดอีกแล้ว ตัวใหญ่ด้วย อุ้ย อยู่ครับ ปลาหมอ โอเคนะครับนะตอนนี้แบต ที่ถ่ายทำก็จะหมดนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัว เดี๋ยวผมก็จะนั่งตกไปจนเหยื่อหมดนะครับก็ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมอ่านข้อคิดดีๆท้ายคลิปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ